สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เมื่อคืนแอดก็มาถึงดึกเลยครับผม ก็เลยไม่ได้รีวิวเลย พอดีไปได้รถไถคันนี้มานะครับผม ก็เดี๋ยวจะปันให้ในราคาถูกๆเลยครับ เพราะว่าตัวนี้มามันมีตัวรถแล้วก็ผานหลังนะครับผม เป็นผานของชูซินนะครับ ของ ซี เอส ก็โดยรวมนะครับผม ตัวรถคันนี้ก็เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเลย แล้วก็เจ้าของเดิมเขาติดเอ่อ คอนโทรลใบมีดมา แต่ชุด ชุดใบมีดแล้วก็ชุดคานไม่ ไม่มีมานะครับผม ก็ถ้าใครจะเอาก็ปันให้ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวทางแอดแล้วก็ทางทีมงานเดี๋ยวเก็บสีให้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเลยรถคันนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ใครสนใจทักหาหรือโทรหาได้เลยนะครับ วันนี้มาสั้นๆ สวัสดีครับหกหมื่นเก้าครับ ผานหลัง ได้อีก ได้อีก อ้อ